กินอะไรกันครับ
ไอติม
ไอติมเหรออร่อยไหมลูก
อร่อย
ทิกเกอร์อร่อยไหม ฮะ อร่อยเหรอ อร่อยเยอะไหม
อร่อยเยอะ
อร่อยไหม ทิกเกอร์อร่อยไหม เลอะเทอะหมดเลย
กินไอติมที่ไหน ดอยอะไร กินไอติมที่ไหน ดอยอะไร
มาเที่ยวไหนเนี่ย
และ ดอยสุเทพ
ดอย
มาไหว้อะไร
ว่ายน้ำ
ไหว้พระ ว่ายน้ำทำไม
ว่ายน้ำที่ไหน
ว่ายน้ำบนพระธาตุดอยสุเทพ ใช่ไหม
ขอโทษ น้องดู น้ำเปล่ามี
ห้องน้ำเดียวจัดการ
ห้องน้ำมีฮะเหรอ ห้องน้ำ พระธาตุดอยสุอะไร
ไม่ค่อยมอมเท่าไหร่เลย
ว่าแซ่บ
ดอยสุเทพ
สุเทพเหรอ กินอะไรลูกกินอะไรเนี่ย ทิกเกอร์กินอะไร กินอะไร ไออะไร ไออะไร
ป๊าคะ เขาตีของ ดังๆ
กินของเขา
เยอะ